ผู้ชมฮะเรามาดูกรณีของคุณแตงโมกันบ้างดีกว่านะครับพรุ่งนี้แล้วจะมีพิธีฌาปนกิจแล้วนะท่ามกลางเรื่องของคดีที่หลายคนยังจับตามองอยู่และท่ามกลางเรื่องของอะไรที่มันเปิดเผยออกมาในโลกโซเชียล
ค่ะ
เออไม่ว่าจะเป็นคลิปเสียงไม่ว่าจะเป็นคลิปภาพไม่ว่าจะเป็นภาพถ่าย
อืม
ของคนบนเรือทั้งหมดกลายเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองอยู่นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องของนี่ ไอเพจ Happy Melon Official นะฮะเพื่อทวงความยุติธรรมให้แตงโมนะฮะมีการโพสต์อัปเดตเป็นระยะระยะนะครับ
ค่ะ
นี่เมื่อวานก็โพสต์กันออกมานะฮะทางเพจปล่อยภาพ
อืม
ปล่อยภาพเนี่ยต้นขาของคุณแตงโมที่มีรอยฟกช้ำพร้อมระบุข้อความว่าขาเราเจ็บ เราจะไปนั่งยองๆฉี่ท้ายเรือได้อย่างไรนะไอ้เพื่อนรักจากนั้นโอ้โหไล่เลียงกันต่อมาเลยเมื่อวานสี่โมงครึ่งโพสต์คลิปขณะแตงโมนั่งอยู่บริเวณหัวเรือสปีดโบ๊ทหันหน้ามาหาคนในเรือด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็มีเสียงด้วยนะว่าเธอพูดว่ายังไงฮะฟังกันหน่อยครับ
โอ้โหขึ้นขนาดนี้ ดีกว่าอยู่กับแฟนกลางคืนที่บ้านอีกนะคะ มันกระแทกจริงค่ะ
เนี่ยนะฮะโพสต์เป็นคลิปออกมาส่วนช่วงห้าทุ่มเมื่อคืนโพสต์คลิปเสียงอันนี้เขาบอกโหหลอนดีเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
เป็นคลิปเสียงสนทนาของบุคคลสองคนพร้อมติดแฮชแท็กไอ้เพื่อนรักเวลาจะหมดแล้วเสียงแบบนี้ คนฟังเขาบอกโอ้โหทิ้งอะไรสงสารใครอ่ะฟังคลิปเสียงกันหน่อยนะฮะ
น่ากลัว กูกูไม่น่ากลัวค่ะ แล้วมาทิ้งแบบเนี้ยเดี๋ยวถ่ายรูปก็เจอ สัตว์สัตว์ เราจะไปเจอกันที่ปั๊มทำไมวะ
เออนะฮะโพสต์นี้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากหลายคนถามว่าเสียงใครขณะที่บางคนนะบางความเห็นบอกว่าเสียงคุ้นๆนะและคำว่าสงสารมันอ่ะก็เสียงคุ้นๆมากเสียงแหบๆนะครับ ส่วนอีกภาพหนึ่งฮะโพสต์เมื่อช่วงหกโมงเช้าเนี่ยฮะจากภาพจะเห็นว่าบริเวณรอบดวงตาทั้งสองข้างของคุณแตงโมนิดาเนี่ยมีรอยช้ำมีรอยแดง
อืม
พร้อมระบุข้อความว่าสภาพหนูวันที่โดนทำร้ายร่างกายแต่จากฝีมือใครเครื่องหมายคำถามชี้แจงให้หน่อยได้ไหมไอ้เพื่อนรัก สำหรับภาพนี้หากสังเกตดีๆจะเห็นว่า background ไม่ใช่เรือแล้วนะจะมีราวแขวนเสื้ออยู่ด้านหลังนะครับ
ค่ะ เออ
นอกจากนี้ในคอมเมนต์ของโพสต์ดังกล่าวยังมีการโพสต์ภาพคุณแตงโมยืนหันหลังอยู่โดยบริเวณต้นแขนด้านหลังมีบาดแผลมีรอยช้ำสีแดงๆนะครับ
เนี่ย
แล้วก็เมื่อช่วงเก้าโมงเช้าที่ผ่านมานี้เองนะฮะมีการโพสต์ภาพแตงโมกระติกและแซนนั่งที่หัวเรือในมือกระติกกับแซนเนี่ยถือแก้วไวน์ส่วนแตงโมเนี่ยไม่ได้ถืออะไรพร้อมมีการระบุข้อความบอกว่าสังเกตนะคะว่าโมไม่ค่อยได้ดื่มเลยส่วนเพื่อนทั้งห้าคนดื่มหมดแต่ทำไมผลตรวจแอลกอฮอล์อยู่ที่โมคนเดียวถึงเก้าสิบสามมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์พูดความจริงสิไอ้เพื่อนรักนะครับ สำหรับเพจ Happy Melon Official เนี่ยเปิดมาได้แค่หนึ่งวันมีคนกดติดตามแล้วหนึ่งล้านสองแสนคนฮะท่ามกลางความสงสัยของบรรดาผู้คนในโซเชียลว่าใครกันนะที่เป็นคนปล่อยภาพของแตงโมในวันเกิดเหตุหรือจะเป็นคนจากแดนไกลเอาง่ายๆเขาก็ตีความไปว่าเป็นคุณแจ็คนะเป็นบังแจ็คเนี่ยแหละฮะ
อืม บังแจ๊กอะ ค่ะ
เรื่องกรณีของบังแจ็คเนี่ยคุณแม่คุณแตงโมเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ด้วยนะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าจริงๆนะเราก็ถามคุณแม่เหมือนกันว่าคุณแม่ คุณแม่ คุณแม่คิดว่าใครเนี่ยเป็นคนโพสต์ คุณแม่โพสต์ไหม ตัวแม่เองอ่ะยืนยันว่าแม่ไม่ได้โพสต์หรอก ส่วนมือถือของแตงโมตอนนี้แม่บอกค่ะ บอกว่าฝากไว้ที่ทนายเดชาแล้ว นี่ตอนที่นักข่าวได้คุยเนี่ยนะ คุณแม่บอกว่าจริงๆอ่ะตำรวจอ่ะคืนโทรศัพท์ของแตงโมให้กับแม่ แม่ก็เก็บเอาไว้ที่บ้านห่อถุงอย่างดี แม่ใช้ไม่เป็น แม่ไม่อยากจับ แม่สงสารลูก ทีนี้พออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยแม่เปิดดู เพราะว่าแม่อยากรู้ไงว่า เอ๊ะ กติกเนี่ย ภาพที่กติกลบไปเนี่ยมันเป็นภาพอะไรนะ แม่มีรหัสโทรศัพท์ แต่แม่ไม่มีบัญชีโซเชียล หมายถึงเวลาที่จะเข้าแบบอย่าง Facebook อย่าง ไอ จี เนี่ย แม่ไม่มี password เข้า แม่ก็ดูได้แต่ภาพในมือถือ แม่บอกโอ๊ยถ่ายเป็นร้อยๆภาพเลย พวกบรรยากาศในเรือภาพพวกนี้แม่เห็นหมดแล้ว แม่ไม่ได้ตื่นเต้น แล้วแม่ก็บอกนะคะ บอกว่าแม่น่ะไม่ได้เป็นคนเอามือถือไปให้นายอัจฉริยะนะ แม่ไม่รู้จัก แต่แม่ยอมรับว่ามือถือของน้องโมน่ะ แม่ฝากไว้ที่ทนายเดชาให้เก็บไว้ อยู่ที่ทนาย แล้วถามว่าเอ๊ะทนายเดชาจะเปิดได้หรือเปล่า จะเข้าไปดูใน Facebook จะเข้าไปโพสต์หรืออะไรได้หรือเปล่า แม่บอกว่าทนายเดชาก็ไม่มีรหัสเหมือนกันนะคะ
คุณแม่ก็ดูได้แต่ภาพเท่านั้น
ครับ
ภาพที่เขาถ่ายรูปกันตอนลงเรืออะไรเงี้ยเนี่ยคุณแม่คุณแม่ดูได้หมด
ครับ
แล้วก็ภาพเก่าๆอ่ะที่น้องโมถ่ายไว้อ่ะ
อืม
คุณแม่ก็ก็เห็นรูปกระติกไอ้ลูกยกมือเมื่อเช้าอ่ะ
ครับแม่
ก็เคยเห็นแล้วถึงไม่ตื่นเต้นไง
อืม ครับ
ก็มันถ่ายเล่นกันมันถ่ายเล่นกันน้องโมเป็นคนถ่ายด้วย
อืม ครับ
อ่าแต่คุณแม่ไม่ได้เป็นคนโพสต์เขาโพสต์ไม่เป็นเครื่องยิ่งขึ้นแบบนี้ทำไม่เป็นดูได้แต่รูปอย่างเดียวเรื่องบรรยากาศในเรืออะไรนี้ไม่มีนะหมายถึงว่าใครทำร้ายอะไรกันยังไม่มีนะคะเอาไปให้ทนายเก็บไว้
ครับ ครับ อืม งั้น
เพราะว่าไม่อยากไม่อยากยุ่งแล้วไม่ต้องไม่ต้องมายุ่งกับคุณแม่ละให้ทนายเก็บไว้เลย
ครับ งั้น
เนี่ยค่ะ แล้วก็ถามคุณแม่เหมือนกันว่า เอ๊ะ มันมีข่าวออกมาว่าแม่คุยกับบังแจ๊ค แม่ก็บอกนะว่าแม่ก็คุยจริงแหละ แต่ก็ไม่ได้คุยทุกวัน
ครับ อือฮึ
ก็คุยเรื่องที่บังแจ๊คถามกติกว่าในเรือมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเท่านั้นอันนี้คือสิ่งที่แม่บอก
คือนักข่าวเราคุยกับคุณแม่นะถามคุณแม่คุณแม่เนี่ยมีกระแสออกมาว่าคุณแม่เนี่ยคุยกับบังแจ็คทุกวันเลยคุยวันละเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยคุณแม่เนี่ยจะพูดเรื่องนี้ว่ายังไงคุณแม่บอกเออก็มีคุยกันบ้างแต่มันไม่ได้เป็นชั่วโมงไม่ได้ทุกวันหรอกเพราะว่าเขาอยู่ต่างประเทศถามว่าคุยคุยจริงไหมก็คุยจริง
เออ ค่ะ อืม
แลกเปลี่ยนอะไรกันบ้างแม่บอกว่าจริงๆอะแม่ก็อยากจะบอกนะแต่ มันเป็นสิ่งที่อยู่ในสำนวนคดีเออมันเป็นสิ่งที่เป็นความลับ
อืม ค่ะ
ซึ่งจริงอะแม่ก็เผยกับนักข่าวของเราเหมือนกันแต่ด้วยจรรยาบรรณของนักข่าวของเราเหมือนกันเพราะแม่บอกว่าอย่าเปิดเผยนะลูกนะ
อืม
เออเราก็ไม่เปิดเผยนะครับแต่คุณแม่บอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมาอยู่ในคดีแล้วและอย่างแม่ยอมรับคุยกับเขาจริงๆอืม
ค่ะ